สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่อง YouTube แอดงุ่นเซียนมะขามพาโชคนะครับ ก็พบเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ คลิปนี้เป็นสูตรของแอดเองอีกเช่นเคยนะครับ ที่จะนำเสนอให้ เอฟ ซี รับชมกัน คือเอามาทำ สิบสี่ สูตรเด็ดนะครับนี่ครับ สิบสี่ สูตรเด็ดแอดงุ่นเซียนมะขามพาโชคนะครับ ดังนั้น ใน สิบสี่ สูตรเด็ดเนี่ยจะต้องรีวิวให้ เอฟ ซี ให้ชมกันให้ครบทั้ง สิบสี่ สูตร ตอนนี้นะครับก็นำเสนอให้ เอฟ ซี ไปแล้วนะครับหนึ่งคลิปนะครับสามสูตร สูตรแรก สูตรสองแล้วก็สูตรสามนะครับ ตามนี้ได้มาแล้วสามสูตรนะครับ จนครบ สิบสี่ สูตรมาแล้วก็จะนำเสนอเป็น สิบสี่ สูตรเด็ดของแอดงุ่นนะครับพอนำเสนอเสร็จแล้วก็จะลองไปประชันกับ สิบสี่ อาจารย์ดังของหนังสือใบตรวจนะครับ ว่าตัวไหนที่ชนกันบ้าง แต่แอดว่าชนกันเกือบทุกตัว นะครับ เพราะหนังสือใบตรวจ สิบสี่ อาจารย์ดัง นะครับ อันดับหนึ่ง สอง สาม เก้า ตัวเลย เอฟ ซี แต่อันดับหนึ่งมีสามตัว อันดับสอง สามตัว และอันดับสามก็สามตัวนะครับ เอฟ ซี ของเขาไปชมกันนะครับ หลายท่านแล้ว เอามาดูกันก่อนที่จะไปกันยาวๆ แอดก็เอา คำเตือนของ ช่อง ที่จะทำกัน ก่อนอื่นทุกครั้งไปนะครับ เอฟ ซี ใหม่ดูนะครับทำความใจตรงกันนะครับคำเตือนเป็นการคำนวณตัวเลขย้อนหลังเท่านั้นนะครับ เราไม่ได้หลอกลวงหรือสนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นเราส่งเสริม ให้ท่านซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียวเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณครับ ขอพี่น้อง เอฟ ซี โชคดีทุกท่านทุกคนนะครับ ที่เข้ามาชมช่อง นะครับนี่เลย YouTube แอดงุ่นเซียนมะขามพาโชคนะครับ ช่อง YouTube อ้าวว่าแล้วมาดูกันนะครับได้มาแล้วสามสูตรสามสูตรก็ เอฟ ซี ก็ดูกันนี่ได้มาแล้วสามสูตรทีนี้จะให้ เอฟ ซี มาดูสูตรที่สี่ระยะยาวนะครับนี่เป็นสูตรหนึ่งนะครับ ระยะยาวหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าระยะยาวหมดเลย จะนำเสนอ ถ้าสองสูตรจะได้แน่ๆแต่สูตรที่สามถ้าไม่ได้ก็จะยกยอดไปคลิปต่อไปนะครับแต่แอดจะรวบรัดก็เหมือนเดิมนะครับจะแนะแนะนำ เอฟ ซี ใหม่ให้ชมแค่สองงวด แล้วก็แอดก็จะไปงวดที่ เพิ่งออกไปแล้วก็จะ แนะนำงวดใหม่ล่าสุดที่จะออกหนึ่งกันยายนให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันเลย ถ้า เอฟ ซี ตามไม่ทันแคปได้เลยสำหรับ เอฟ ซี ใหม่ แจกสูตรนะครับแอดไม่ได้หวงสูตรเลยเนี่ยแอดทำวิธีทำ ก็ติดตามแอดให้ดีแล้วกัน นะครับถ้าอยากชมก็แคปไปชมได้เอาไป ลองทำดูได้ สูตรแอดไม่มีการหวงสูตรแจกฟรี แอดคิดขึ้นมาได้เรื่อยๆนะครับ เอฟ ซี เอาไปแอดก็ไม่เคยหวงเลยนะครับไม่คิดกระตังแม้แต่บาทเดียว ลองเอาไปทำดูนะครับ แอดกว่าจะคิดได้แต่ละสูตรเนี่ย บางสูตรเป็นสิบวันเลยนะครับเอาดูกันวิธีทำ ใช้หลักแสนนะครับบวกหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งแล้วก็ <coughs> โอ้ย ควันยากันยุง อ้าวใช้หลักแสนบวกหลัก ใช้หลักแสนบวกหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งนะครับแล้วก็บวกหลักหน่วยเลขท้ายสองตัว ได้เท่ากับเท่าไรแล้วก็มาบวกหนึ่งลบสามลบสี่ลบหนึ่งนะครับก็จะได้สี่ตัว นะครับ สูตรหนึ่งระยะยาวสี่ตัวงวดวันที่สามสิบเดือนสิบสอง หกหกมาตั้งเลยนะครับหกสองห้าห้าสี่สี่สองตัวก็แปดเก้า สูตรที่ใช้ก็คือหลักแสน รางวัลที่หนึ่งบวกหลักหน่วยเลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง บวกหลักหน่วยเลขท้ายสองตัวนะครับ หก บวกสี่บวกเก้านะครับหกบวกสี่บวกเก้า ก็ได้เท่ากับสิบเก้านะครับเก้า บวกหนึ่งได้สิบ สิบลบด้วยสามเหลือเจ็ดนะครับเจ็ดลบด้วยสี่เหลือสาม อนาคตลบหนึ่งเขียนไว้แล้วนะครับแต่ยังไม่ทำยังเดินดีอยู่ผิดแค่งวดเดียวนะครับเอามาดูเลขที่ออกเก้าเจ็ดเก้าหกหนึ่งเข้าเจ็ดเก้าสิบหน่วยเลย นะครับ เอาหลักร้อยด้วยก็เข้าร้อยสิบหน่วยนะครับเนี่ยก็ออกหามเก้าเจ็ดเก้า งวดที่สองครับ นะครับหนึ่งศูนย์ห้าเก้าเจ็ดเก้าหกหนึ่งนะครับหลักเลขที่ใช้ก็คือหลักแสนสูตรนะครับ บวกหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งบวกหลักหน่วยเลขท้ายสองตัวหนึ่งบวกเก้าบวกหนึ่ง ได้สิบเอ็ดนะครับสิบหนึ่ง ก่อนหนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สิบสองนะครับยืมมาสิบเป็นสิบสองลบสามเหลือเก้านะครับเก้าลบสี่เหลือห้านะครับก็ได้หนึ่งสองเก้าห้าออกศูนย์หกสามเก้าอ่าศูนย์เก้า ก็เข้าเก้าหลักหน่วยล่างนะครับทีนี้ก็มาดูเนี่ยแอดจะค่อยๆไปดอกจันนี่คือจับเข้าสิบหน่วยนะครับเนี่ยถูกยาวมาเลยนะครับเนี่ยถูกยาวมาเลย ดูเครื่องหมายถูกก็รู้นะครับเนี่ยถูกยาวมาเลย ดอกจันคือจับสิบหน่วยนะครับเข้าสิบหน่วยเต็มๆนะครับ ถูกยาวมาเลยครับเนี่ย แล้วก็มาผิดงวดเดียว นี่ครับ ผิดงวดนี้ งวดเดียวแล้วก็มาเข้านะครับ นี่แล้วก็แปดห้าสองแล้วก็มาเปิดอีกหน้าหนึ่งนะครับนี่ ยังได้หายใจได้อีกหลายเฮือกอยู่อีกหน้าหนึ่งนะครับ นี่ครับศูนย์หนึ่งแปดแปดสี่ออกนะครับ แปดหกห้าหกสาม แปด หก ห้า หกสามนะครับ แอดก็ขีดเส้นกัน อ่ะตามนี้ นะครับ แปดหกห้าหกสามเข้าตัวไหนครับ แปดเข้าหลักร้อย อ้าว หลุดหรือนี่ เออแอดเกิดตรวจพร่องกับ เอฟ ซี เนี่ยไม่รู้นะว่าเขาหลุดเอาหลุดเป็นงวดที่สอง เอฟ ซี เข้าแต่แปดหลักร้อยนะครับออกแปดหกห้าหกสาม งานอนาคตมีปรับนะครับแต่ตอนนี้ นะครับเพิ่งหลุดเป็นงวดที่สองก็ ขออภัย เอฟ ซี แล้วกันนะครับก่อนเดี๋ยวงวดต่อไปมาดูกันถ้าหลุดซ้ำอีกก็ต้องพิจารณาปรับเป็นห้าตัว นะครับ เอฟ ซี น่าจะอ่อนล้าเหลือเกินแล้วนะครับเพราะว่าตั้งแต่ต้นปีหกเจ็ดจนถึงงวดปัจจุบัน สรุปผิดผิดเป็นงวดที่สอง เอฟ ซี นะครับเข้าแต่แปดหลักร้อยอย่างเดียวเออแอดนึกว่าเข้าวะเนี่ย อืมหลุดเป็นงวดแรกเลยเอามาดูงวดต่อไปครับ ทำให้ เอฟ ซี ได้เห็นเลย รางวัลที่หนึ่งนะครับเก้า เก้าสี่แปดหกห้า สองตัวหกสามนะครับนี่ครับ เก้าเก้าสี่แปดหกห้าหกสามนะครับมาทำให้ดูเลย เก้า เก้า สี่ แปด หก ห้า หกสามนะครับ อ่า วิธีทำก็หลักแสน เลขเก้า หลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งเลขห้า หน่วยเลขท้ายสองตัวคือเลขสาม เก้าบวกห้าบวกสามครับ เก้าบวก ห้าบวก สาม เท่ากับ นะครับ เก้าบวกห้าบวกสามเท่ากับ สิบเจ็ดนะครับ เจ็ด บวกหนึ่ง แปด แปดลบสามเหลือห้า นะครับลบสาม ลบ สี่ เหลือหนึ่ง เหลือหนึ่ง ต่อไปแอดจะไม่เขียนบวกลบนะครับเดี๋ยวจะดูตัวบนอย่างเดียวเลยนะครับมาจะแล้วว่าอ่า ละเกะละกะ <laughs> อ้าวเจ็ดแปด ห้าหนึ่งนะครับ เจ็ดแปดห้าหนึ่ง เลขที่ออกนะครับสำหรับ สูตรหนึ่งระยะยาวนะครับแอร์ก็จะมาเขียนใส่ตรงนี้ นะครับ เจ็ดแปดห้าหนึ่งขออีกงวดนะครับ เอฟ ซี ถ้าผิดอีกก็จะปรับสูตร เป็นห้าตัวนะครับ เจ็ด แปด ห้าแล้วก็หนึ่ง อ่ะตามนี้ เอฟ ซี ต่อไปเป็นสูตรระยะยาวสูตรที่สองนะครับ ลำดับที่ห้าสูตรที่สองระยะยาว อ่ะมาดูกัน สูตรที่สอง อยู่ไหนนอ อ้าวเจอแล้วนะครับนี่ สูตรที่สอง นี่ครับ แอดถอย กล้อง ยาวๆหน่อยเออนี่นะครับเนี่ย อันนี้ระยะยาวเช่นกันนะครับก็เขียนไว้แล้ว เป็นสูตรที่เดินดีอีกเช่นกันนะครับแต่หลุดหรือไม่เดี๋ยวมาตรวจทานพร้อมกับ เอฟ ซี เนี่ยแหละแต่แอดว่าหลุดหลุดหลุดยากเหมือนกันนะแต่ก็หลุดได้นะครับ ทุกอาจารย์ทุกสำนักกันละครับนี่เข้าไม่หลุดเนาะแต่หลุดน้อยนะครับเข้าให้มาก หลุดมากก็ถอดออกก็แค่นั้นเองนะครับเอานี่ นะครับสิบหน่วยบนล่างนะครับ สูตรใหม่นะครับ ก็ใช้นะครับ อ่าไม่ใช่สิบหน่วยบนล่างใช้หลักสิบแล้วก็หลักหน่วย นะครับ บนนะครับแอดไปเขียนสิบหน่วยบนล่าง อ๋อ คือหัวสูตรเน่ะเป็นเข้าได้ทั้งบนและล่างแต่ว่า สูตรที่ใช้ก็คือใช้หลักสิบบน แล้วก็หลักหน่วยหลักหน่วยบนนะครับเอามาใช้ นะครับหลักสิบบนหลักหน่วยบน นะครับ งวดออก อ่า อะไรอ่ะ ซีซีเดี๋ยวแอดดูก่อน แอดดูก่อน นี่เจอแล้วนะครับนี่เรือนรางเต็มที เอฟ ซี เนี่ย สามสิบธันวาหกหกหกนะครับเนี่ยออกห้าเออหกสองห้าห้าสี่สี่แปดเก้า แต่แอดเอาแค่สี่สี่แล้วก็เจ็ดเก้าหกสามเจ็ดเก้าห้าศูนย์สามอะไรเนี่ยเอาเรียงมาเลยแค่นี้นะครับ จะมีใช้ตำแหน่งเดียวกันนะครับเดี๋ยวมีสูตรสี่แต่ว่า บวกลบคูณหารทั้งเนี้ยต่างกันนะครับต่างกันเลยนะครับ เอฟ ซี ตำแหน่งเดียวกันแต่ว่าการ บวกลบคูณหารทั้งนี้ต่างกันสูตรก็เลยต่างกันนะครับเดี๋ยว เอฟ ซี ว่าทำไมไม่ใช่ตำแหน่งเดียวกัน ตำแหน่งเดียวกันแต่ว่าบวกลบคูณหารต่างกันเอามาดูวิธีทำนะครับ เอฟ ซี โดยเฉพาะ เอฟ ซี ใหม่นะครับเดี๋ยวแอดซูมก็ให้ ซูมซูมให้ เอฟ ซี ได้ชมกัน อ้าวตามนี้น่าจะชัดอยู่นะครับ สองงวดเหมือนเดิมนะครับ สูตรนะครับ สูตรที่สอง ระยะยาวนะครับ หลักร้อยเอ้ยไม่ใช่หลักสิบรางวัลที่หนึ่งบวกหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งสี่บวกสี่บวกสี่ได้แปดนะครับ ลบหนึ่ง ก็เหลือเจ็ดบวกสองได้เก้าบวกสี่ได้สิบสามนะครับ แปดเจ็ดเก้าสามออกเก้าเจ็ดเก้าหกหนึ่งก็เข้าเจ็ดเก้าสิบหน่วย ร้อยก็ได้เพราะว่าหารนะครับอีกงวดนะครับ หลักสิบรางวัลที่หนึ่งบวกหลักหน่วย รางวัลที่หนึ่งเอาตรงนี้มาเลยนี่ นะครับเจ็ดบวกเก้าก็ได้หกนะครับ หกก็ ลบหนึ่งและห้าบวกสองได้เจ็ดบวกสี่ได้สิบหนึ่งสิบเอ็ดนั่นแหละครับหกห้าเจ็ดหนึ่งก็ออก เข้าที่ศูนย์หกสามศูนย์เก้าเข้าหก บนหลักสิบนะครับทีนี้ก็ให้ เอฟ ซี ดูเรื่อยๆเนี่ยถูกนะครับถูกไม่เรื่อย ถูกไม่เรื่อยดอกจันนั่นคือสิบหน่วย ถูกมาเรื่อยๆ ถูกมาเรื่อยๆถูกมาเรื่อยๆอ่ามาผิดสุดกระดาษนี่นะครับผิดสามสองสี่สองหก ทำได้ศูนย์เก้าหนึ่งห้านะครับผิด อ้าวมาดูหน้าต่อไปนี่ครับ แล้วก็ แปดห้าสองก็เข้านะครับเข้าห้า นะครับเข้าห้า แอดหมายหกไว้ไม่มามาห้านะครับห้าสองห้าศูนย์ งวดใหม่ที่ออกที่ผ่านมานะครับออกหก แปดหกห้านะครับ แปด หก ห้า หกสามนะครับ อ่าถูกไหมล่ะเข้าไหม อ่าเข้าแล้วครับ เอาหกเข้าแปดหลักร้อย นะครับ เข้าแปดหลักร้อยเข้าหก หลักสิบ อ่าเข้าไป นะครับ ทีนี้มาทำให้ เอฟ ซี งวดใหม่เลย นะครับก็ดึงมาจากนี่เลยเนี่ยหกเอ่อเออไม่ดึงจากนี้หกห้านะครับ บวก ห้าเท่ากับ หนึ่งนะครับ หนึ่ง ลบหนึ่ง ได้ศูนย์ บวกสอง ได้สอง บวกสี่ ได้หก ออกเท่ากับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับหนึ่งศูนย์สองหกนะครับ หนึ่งศูนย์สองหก สูตรสอง หนึ่ง ศูนย์ สองหก อ่าได้สองสูตรแล้ว เอฟ ซี เอาเวลายังเหลือได้อีกหนึ่งสูตรจริงๆนะครับอ่าสูตรสามมาเลยว่าแล้ว นะครับ ว่าแล้วสูตรสามก็มาเลย อ่าอยู่ไหนเอ่ยสูตรสาม อ่าแอดหาสูตรสามไม่เจอ อยู่ไหนเนาะ อ๋อเจอแล้ว เอฟ ซี เจอละเจอละ นี่ครับ นี่เจอละสูตรสาม โอ้นี่ครับหาซะตัง เสียเวลานิดหนึ่ง อ้าวนี่ปรับใหม่เขียนไว้แล้วนะครับ สูตรที่ใช้คือใช้หลักแสนบวกหลักหมื่นบวกหลักพันนะครับได้เท่ากับเท่าไรก็มาลบหนึ่ง บวกหกบวกสามบวกหกนะครับอันนี้เต็มสูตรนะครับห้าตัว เต็มสูตรห้าตัวนะครับ แสนบวกหมื่นบวกพันนะครับสามสิบเดือนสิบสองหกหกมาตั้ง หกสองห้าห้าสี่สี่แปดเก้านะครับ ใช้หลักแสนหลักพันเอ้หลักแสนหลักหมื่นหลักพัน หกบวกสองบวกห้านี่ครับก็ได้สิบสาม ลบหนึ่งเหลือสอง บวกหกได้แปดบวกสามได้สิบหนึ่ง หนึ่งบวกหกได้เจ็ดนะครับออกเก้าเจ็ดเก้าหกหนึ่งนะครับ ก็เข้าที่ เจ็ดบนหกเออหนึ่งล่างอีกงวดที่บอก เอฟ ซี นะครับสูตร สิบเจ็ดเดือนหนึ่งหกเจ็ดนะครับแสนบวกหมื่นบวกพันนะครับหนึ่งบวกศูนย์บวกห้า ก็ได้หกนะครับลบหนึ่งแล้วห้าบวกหกได้ สิบเอ็ดสิบหนึ่งนะครับบวกสามได้สี่บวกหกได้สิบก็ศูนย์ หกห้าหนึ่งสี่ศูนย์ออกศูนย์หกสามหกอ่าศูนย์เก้าเข้าที่ หก บนเข้าศูนย์ล่างแล้วก็เข้าศูนย์หลักร้อยด้วย นะครับเนี่ย อ่าสองงวด เรียบร้อยนะครับ เอฟ ซี ใหม่ดูไม่ทันแคปสูตรไว้วิธีทำนะครับ ระยะยาวนะครับยาวมากตั้งแต่ต้นปีหกเจ็ดจนถึงหมดปัจจุบันทีนี้มาดูนะครับ ทีนี้มาดู เข้ายาวๆเลยนะครับเนี่ยดอกจันคือ อ่าเข้า สิบหน่วย ดอกจันคู่ในงวดเดียวก็คือเข้าทั้งบนและล่าง นะครับสิบหน่วย นะครับแถมหลักร้อยอีกก็เยอะแยะมาดูดอกจัน เข้ายาวๆเลย เข้ายาวไปนะครับยาวไป ยาวไป สุดกระดาษยังไม่หลุดเปิดอีกหน้านะครับ นี่ครับเปิดอีกหน้านะ นี่ครับ เปิดอีกหน้านะก็ยังไม่ผิดครับนี่ดอกจันนี่ นะครับเข้าสิบหน่วยล่าง นี่ดอกจันห้าศูนย์เข้าสิบหน่วยล่างนะครับดอกจันสองงวดติดแล้ว ในงวดนี้จะได้ไหมดอกจันหรือจะผิดเลยมาดูกันครับ ศูนย์เก้าห้าแปดสี่ออกแปด หก ห้า หกสาม อ่านะครับแปดหกห้าหกสาม เข้าไหมหรอ เข้าห้าใน เอฟ ซี เข้าแปดหลักร้อย แปดหลักร้อยเข้าห้าหลักหน่วยนะครับ อ้าวโอเค เข้าตัวเดียวยังถือว่าเข้าเข้าคูโต๊ดนะครับ แปดหลักร้อยห้าหลักหน่วยเข้าคูโต๊ดนะครับ ก็เข้าไปอ้าวมาทำให้ เอฟ ซี ดู งวดใหม่ล่าสุดนะครับ ออก วันที่ สิบหกเดือนแปดนะครับ หกแปด ออก เก้าเก้าสี่นะครับ แปดหกห้า เก้า เก้า สี่ แปด หก ห้า หกสาม เก้าบวกเก้าบวกสี่ครับ เก้าสองสิบแปด แปดบวกสี่ได้สิบสองได้สองครับ ลบหนึ่ง เหลือหนึ่งนะครับบวกหก ได้เจ็ด บวกสาม ได้ศูนย์ ได้สิบนั่นแหละครับ แล้วก็บวกหก ก็ได้หก สองหนึ่งเจ็ดศูนย์หกนะครับ สองหนึ่งเจ็ดศูนย์หก สองหนึ่งเจ็ดศูนย์หก อ่านี่ได้แล้วสามสูตรนะครับเวลาก็พอดีเลย นะครับ ก็ แถมให้ เอฟ ซี นิดนึงมาดูว่าที่สองหนึ่งเจ็ดศูนย์หกเนี่ยมากี่งวดนะครับนี่สองไกลๆเลยเนี่ยสองหนึ่งเจ็ดศูนย์หก เข้าสองหกนะครับเต็มๆเลยสิบหน่วยล่างแล้วก็เข้าสองบนด้วย มาดูมีไหมครับ สองหนึ่งเจ็ดศูนย์หก สองหนึ่งเจ็ดศูนย์หกมีไหม นี่มาเจอท้ายเลยเนี่ย สองหนึ่งเจ็ดศูนย์หก ก็เข้าหกบน หนึ่งล่างนะครับ เข้าหกบนหนึ่งล่าง ก็น่าสนอยู่นะครับ สรุปว่าหกนี่เข้ามาดีนะครับเนี่ย สองหนึ่งหกนะครับประมาณนี้สองหนึ่งหก อ่ะสุดท้ายนี้ เอฟ ซี ที่เข้ามาชมช่อง YouTube แอดหนุ่มเซียนมะขามพาโชคจงสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับไม่เจ็บไม่ไข้เนาะปลอดพ้นจากพยานอันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะครับเสี่ยงโชคซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล และเสี่ยงโชคชนิดใดๆขอโชคดีถูกรางวัลทุกท่านทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็โชคดีสวัสดีครับผม มาดูนะครับนี่ได้แล้วระยะยาวสามสูตรเหลืออีกสองสูตรนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับอีกคลิปต่อไป